ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรนะครับมาคำนวณหวยให้ท่านผู้ชม ได้ดูนะครับ ก็จะเป็น สูตรสองตัวล่างนะครับผม สี่ชุด นะครับตรงๆนะครับผม ไม่ต้องกลับ นะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับผม นะครับ สองตัวล่างสูตรใหม่นะครับ สองตัวล่างนะครับก็จะมีหลายสูตร นะครับผม สองตัวบนก็จะมีหลายสูตรเหมือนกันนะครับ นะครับก็จะมีสามตัวบนนะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับ ก็จะมีหลายสูตร นะครับก็ให้ท่านผู้ชม เลือกชมรับชมกันนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับ นะครับเราจะใช้หลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นตัวนี้นะครับไม่มีตัวบวก นะครับผม นะครับเราจะเอามาเป็นตัวหลักเลยนะครับนะครับหลักหมื่นนะครับ ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วยหนึ่ง นะครับผม นะครับต่อไปนะครับหลักหมื่นจะบวกหลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็บวกหลักร้อยบนนะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยสี่ คงที่นะครับ นะครับผม สูตรนี้ไม่ยากนะครับเป็นสูตรง่ายๆนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับผม นะครับ นะครับหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็คือ เลขเก้านะครับก็จะมี เลขเก้าตัวเดียวนะครับผมจะไม่มีตัวบวก นะครับ นะครับแล้วก็หลักหมื่นนะครับผมบวกหลักหมื่นนะครับบวกหลักร้อยบนนะครับสองครั้งนะครับ นะครับก็คือเลขเก้า นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลขเจ็ด บวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่ คงที่นะครับ นะครับผมเก้าตัวนี้จะไม่มีตัวบวกนะครับ นะครับเราก็เอามาเป็นตัวหลักเลยนะครับผม นะครับ นะครับก็จะได้เก้านะครับ เก้าบวกหนึ่งนะครับผมก็จะได้ สิบ นะครับผมก็จะได้เลขศูนย์ นะครับ ต่อไปนะครับผม เก้าบวกเก้า บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสี่ นะครับ ก็จะได้สามสิบหก นะครับผม นะครับเราก็จะได้เลขหก นะครับหก นะครับต้องขออภัยนะครับผม ตัวนี้จะมีตัวบวก นะครับบวกหนึ่งนะครับผม นะครับ นะครับหกบวกหนึ่งนะครับก็จะได้เจ็ด นะครับ ก็จะได้ตัวเด่นมาอยู่หก สี่ตัวนะครับผม นะครับจับคู่นะครับ เก้า หกนะครับ เก้า เจ็ด ศูนย์ หก นะครับ แล้วก็ศูนย์ เจ็ด นะครับผมก็จะได้อยู่สี่ชุดนะครับผม นะครับสองตัวล่างนะครับผลที่ออก นะครับในงวดนี้นะครับก็คือ ศูนย์ หก นะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับน้ำมูกไหลนะครับผม เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตกนะครับ นะครับ ตรงๆเลยนะครับผม สูตรนี้ก็ คำนวณย้อนหลังนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับผม ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเป็นสถิติ สี่งวดนะครับย้อนหลังนะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็คือเลขแปดนะครับผม นะครับแล้วก็มาเป็นตัวหลักเลยนะครับ ก็คือเลขแปดนะครับ แปดบวกหนึ่งนะครับผมก็จะได้เก้านะครับ ต่อไปนะครับหลักหมื่นนะครับผมบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขแปด บวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลขสอง นะครับผมบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่ คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม แปดบวกแปดบวกสองบวกสองบวกสี่นะครับ ก็จะได้ยี่สิบสี่ นะครับผมแล้วก็จะได้เลขสี่นะครับ สี่บวกหนึ่งนะครับผมก็จะได้ห้านะครับ ตัวเด่นก็จะได้สี่ตัวเหมือนเดิมนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็มาจับคู่นะครับ นะครับแปด สี่ แปด ห้านะครับ เก้า สี่ เก้า ห้านะครับผมได้ทั้งหมดสี่ชุดนะครับ ครับผลที่ออกนะครับผมสองตัวบนนะสองตัวล่างนะครับผม ก็คือ เก้า สี่นะครับ นะครับตรงๆเลยนะครับผม สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับย้ำนะครับว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ เพิ่งลงนะครับผม จะไม่มีสูตรเก่านะครับจะเป็นสูตรใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับสูตรไหนไม่เข้านะครับก็จะ ลงสูตรใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับผม สูตรไหนเข้าก็ ก็ยังลงสูตรใหม่เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับหลักหมื่นนะครับก็คือเลขแปดเหมือนเดิมนะครับ แปด นำมาเป็นตัวหลักนะครับผมแปด บวกหนึ่งนะครับก็จะได้เก้า นะครับ ต่อไปนะครับหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็คือเลขแปด เหมือนเดิมนะครับ บวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลขสี่ นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมแปดบวกแปดบวกสี่บวกสี่บวกสี่นะครับ ก็จะได้ยี่สิบแปด นะครับผมแล้วก็จะได้เลขแปดนะครับ แปดบวกหนึ่งนะครับผม ก็จะได้เก้านะครับ ตัวเด่นก็สี่ตัวเหมือนเดิมนะครับผม นะครับจับคู่นะครับ แปด แปด นะครับ แปด เก้านะครับ เก้า แปด นะครับผม เก้า เก้านะครับ นะครับสี่ชุดเหมือนเดิมนะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผมสองตัวล่างนะครับก็คือ เก้า แปด นะครับ ตรงๆเลยนะครับผมมีทั้งตัวกลับและตัวตรงนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็คือเลขเจ็ด นะครับผม นะครับก็จะเอามาเป็นตัวหลักเลยนะครับ ครับบวกหนึ่งนะครับผมก็จะได้แปด นะครับ แล้วก็หลักหมื่นนะครับบวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับ บวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลขเก้านะครับบวกกันสองครั้งนะครับผม แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมเจ็ดบวกเจ็ด บวกเก้าบวกเก้าบวกแปด นะครับ ก็จะได้สามสิบหกนะครับผมนะครับก็จะได้เลขหกนะครับ หกบวกหนึ่งนะครับก็จะได้เจ็ด นะครับผม นะครับตัวเด่นก็สี่ตัวเหมือนเดิมนะครับ มาจับคู่นะครับผม ก็จะได้เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะครับ แปดหกนะครับ แปดเจ็ดนะครับผมเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด แปดหกแปดเจ็ดนะครับ สี่ชุดเหมือนเดิมนะครับ นะครับผลที่ออกนะครับสองตัวล่างนะครับก็คือ เจ็ด เจ็ดนะครับ นะครับผมตรงๆเลยนะครับผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับ มาดูต่อเลยนะครับผม หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็คือเลขศูนย์นะครับผม ก็เอามาเป็นตัวหลักเลยนะครับก็คือเลขศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งนะครับก็จะได้หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นบวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลขศูนย์นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลขสี่ ครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ อากาศก็ร้อนมากเลยนะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม ศูนย์บวกศูนย์บวกสี่บวกสี่บวกสี่นะครับ สี่ สามก็สิบสองนะครับผมก็จะได้เลขสอง นะครับ สองบวกหนึ่งนะครับผมก็จะได้สาม นะครับ ตัวเด่นก็สี่ตัวเหมือนเดิมนะครับผมนะครับก็มาจับคู่นะครับ ศูนย์ สองนะครับผม ศูนย์ สามนะครับ หนึ่ง สองนะครับผม แล้วก็หนึ่ง สามนะครับ นะครับผมสี่ชุดนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สามนะครับ ก็รอผลนะครับในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตร นะครับผม สูตรไหนดีสูตรไหนเด่นนะครับสูตรไหนถูกใจก็ขอให้กดติดตามตลอดไปนะครับ ก็จะมี สูตรดีสูตรไม่ดีนะครับสูตรแม่นสูตรไม่แม่นนะครับผมก็ตามตามสูตรนะครับผม ส่วนตัวเลขนะครับที่บวกได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขนะครับ นะครับผลลัพธ์นะครับผมก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สูตรทุกสูตรนะครับผมก็ เพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ก็ ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับผมศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สามนะครับ นะครับผม ก็อยากจะหาสูตรดีๆนะครับสูตรแม่นๆนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะครับผม ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ